ไปกันเถอะอานนท์ อาชาติศัตรูบริสุทธิ์แล้ว
ทำไมเขาถึงไม่มาหาท่านเองล่ะ
นั่นเพราะอัตตาของเขาไม่ยอมให้เขามา
ความเมตตาของท่าน กำลังจะนำท่านไปหาคนบาป คนอย่างเขาจะค้นพบความสุขได้เหรอ
ย่อมได้แน่นอน ความสุขนั้นไม่มีเส้นทาง ความสุข คือเส้นทางอยู่แล้ว
พุทธะ ท่านเองเลย ท่านน่าจะเรียกข้าไปหามาสิ ข้ามากอดพุทธะ
เราแวะมาเพื่อ เอาของที่เป็นของท่านมาคืน
ไม่พุทธะ ข้าไม่ต้องการมันแล้ว ความอยากได้มงกุฎทำให้ข้าก่อบาปไม่ถ้วน มีแต่ใจข้าที่รู้ดี ข้าไม่เคยฟังหัวใจตัวเอง ทั้งชีวิตข้าทำร้ายมันอย่างโหดเหี้ยม แต่วันนี้ วันนี้สำนึกของข้าก็กบฏ ข้าต้องการความสงบไม่งั้นข้าต้องเป็นบ้าแน่พุทธะ
ความสงบอยู่ในตัวของเราเองแล้ว ไม่ต้องมองหาจากภายนอก
ข้าต้องทำยังไง ข้าต้องทำอะไร ข้าต้องเลียบาดแผลตัวเองเหมือนสุนัขงั้นเหรอ
จงมั่นคง ท่านคือราชา หากท่านปกครองอย่างถูกต้อง ท่านจะพบบัลลังก์ของความสงบและความสุขในตัวเอง และท่านจะมอบสิ่งเหล่านั้นให้แก่ชาวเมืองด้วย
พุทธะ ในกายข้าแตกสลาย ข้ากำลังแตกสลายเป็นชิ้นๆ
ท่านชอบดนตรีไหม
ชอบ ชอบสิพุทธะ ข้าชอบดีดพิณมากเลย
งั้นบอกเราสิว่า หากสายพิณของท่านเกิดหย่อนขึ้นมา ท่านจะเล่นพิณได้ไหม
ไม่ได้เลย เสียงมันจะเพี้ยน
ถูกต้องแล้ว และหากว่าท่านตั้งสายพิณตึงไปล่ะ
หากพยายามเล่นสายจะขาดออก
นั่นหมายความว่าสายพิณนั้นน่ะ ควรถูกขึงแบบไม่หย่อนเกินไป และถูกขึงแบบไม่ตึงเกินไป หากสายพิณทุกเส้นขึงอย่างถูกต้องเสียงของพิณถึงจะกระจายออกไปได้ใช่ไหม
ใช่แล้วพุทธะ
สายพิณของท่านมันตึงเกินไปอาชาติศัตรู หากพยายามเล่นมันจะขาด จงมั่นคง จงสงบ ทำตัวเหมือนกับสายพิณ ค้นหาสายพิณในตัวของท่าน แล้วเสียงดนตรีจะดังมันจะดังออกมา
ท่านพูดถูก แต่ข้าทำบาปมากเหลือเกิน ข้าอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกผิด
หากท่านทุกข์เพราะรู้สึกผิด งั้นก็จงหารากของความทุกข์นั้น อชาตศัตรู เมื่อท่านลืมตาขึ้นมันคือเช้าของวันใหม่ ทำตัวให้เป็นเสียงดนตรี เมื่อเป็นเสียงดนตรีแล้วท่านจะเห็นหลักธรรมในตัวของท่าน แล้วจากนั้น ทั้งพราหมณ์ และเสนา อำมาตย์ทุกคนจะหวั่นไหวเพราะหลักธรรม พวกเขาจะถูกดูดกลืนเข้าไป และเมื่อพวกเขาเคร่งหลักธรรม ชาวเมืองทั้งหมดก็จะเคร่งหลักธรรมด้วย
ท่านพูดถูกแล้วพุทธะ
จงจำไว้ว่า ราชาปกครองด้วยใจ หาใช่อำนาจที่อยู่ในมือไม่
ข้าจะจดจำทุกถ้อยคำที่ท่านพูด ข้าคือคนบาป ข้าเป็นคนที่ฆ่าพ่อของตัวเอง ข้าจะออกจากความมืดมิดและเป็นลำแสง แห่งตะวัน รับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะ ได้โปรด
ท่านไม่ได้ไม่ดี แต่หากจะหาคนทั่วทั้งจักรวาลนี้ ที่เขานั้น รักความรักของท่านไม่ใช่ตัวท่าน ท่านจะพบแค่คนเดียวในจักรวาล นั่นคือตัวเอง ท่านคือคนเดียวที่คู่ควรกับความรัก และการให้อภัยของท่าน